มาขุดหาแมงกุจีพี่น้อง ขุดหาแมงกุจีในขี้ควายแห้งพี่น้องเอ้ย นี่ไล่ไปแล้วพี่น้อง เห็นบ่ แมงกุจีพี่น้อง นี่ พี่น้องเคยกินบ่พี่น้อง อันนี้ลุงเคยเฮ็ดเคยกินตั้งแต่ยังน้อยๆพี่น้องเอ้ย ก็เลยติดเป็นนิสัยพี่น้องนี่ ตอนยังน้อยลุงสิจับมาเฮ็ดอันนั้นพี่น้อง เฮ็ดไอ้ร่องให้มันชนกันนะพี่น้อง <laughs> ลุงเคยดิ้นแต่ยังน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ลุงบ่ได้มาดิ้นดอกพี่น้อง เดี๋ยวเมือขั่วกินพี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวใช้เบิ่งในกวดที่จับได้แล้วล่ะพี่น้อง นี่ ตัวอ่อนเพิ่นเห็นบ่พี่น้อง ตัวอ่อน นี่ เดี๋ยวใช้พี่น้อง นี่ หลายตัวแล้วล่ะพี่น้อง นี่ ตัวอ่อนเพิ่น เดี๋ยวสิออกมาเบิ่งพี่น้องทางนอก เดี๋ยวพอแล้วพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวสิจับมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ สิอยู่เป็นสิอยู่แบบนี้พี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่ เจอแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ ยังอ่อนอยู่พี่น้อง นี่ ตัวผู้อีก ได้ตัวผู้พี่น้องเอ้ย นี่ ยังอ่อน
ปิดตีนออกกัน แล้วมันไปจับตัวอ่อน
ยังอ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวลุงสิออกมาให้เบิ่งตัวอ่อนเพิ่นพี่น้อง ท่าน ออกมาแล้ว เห็นบ่ ตัวอ่อนเพิ่นพี่น้องนี่ ตัวอ่อนเพิ่นสิประมาณนี้นี่พี่น้อง ก่อนเพิ่นสิแก่ นี่พี่น้อง นี่ตัวอ่อนเพิ่น ดักแด้เพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่ เป็นอาหารที่ลุงมักที่สุดแล้วพี่น้อง เนี่ย หลุดมือแล้วพี่น้องเอ้ย
เด้ ตายบ่
ใช่ โอ้ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่พี่น้อง โอ้ แก่แล้วตัวนี้ นี่ หลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย หักละ สำคัญค้างเก็บไว้ เดี๋ยวมันออกใหม่ ใส่กระตารถไว้ ลาบขานหักแล้วพี่น้องเอ้ย ขุดหา ขุดหาแมงกุจีพี่น้อง เดี๋ยวเฮียไว้ใหม่ ลุงก็มาเอาขี้แกบลงเรือพี่น้องเอ้ย มาเอาฝุ่นลงเรือนั่นแหละ ลงเรือไปใส่ปาล์มในร่องนี่แหละพี่น้อง แต่ขุดหาแมงจีน้ำพี่น้องเอ้ย ขี้งัวแห้งพี่น้อง มาขุดเอาขี้งัวแห้งให้กระสอบลงไป ใส่ เหงาปาล์มพี่น้อง แต่พอดี หาแมงกุจีน้ำพี่น้องแมงกุจีมันมาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย สำหรับคนบ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้องผู้ใดที่เคยอยู่บ้านนอกอยู่ชนบทมาก่อนก็อาจจะเคยกินพี่น้อง แต่ว่าสำหรับคนในเมืองเพิ่นก็เพิ่นสิบ่เคยรู้จักแหละพี่น้องเนาะ มีแต่คน บ้านๆเนี่ยจังได้ฮู้พี่น้องเพราะว่าคนบ้านๆใช้ชีวิตอยู่กับงัวกับควายอยู่กับธรรมชาติพี่น้อง เลยมี ความรู้จักกับ แมลงชนิดนี้พี่น้องนี่ ขวยเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่ ขวยเพิ่น เดี๋ยวขุดหาอยู่ในนี่อยู่แถวในเนี่ย ขวนยากแล้วแขวขาดบองได้บัดนี้ แต่ถือว่าได้เติบอยู่พี่น้องนี่ ได้ประมาณ30ตัวพี่น้องเอ้ย เมื่อขั่วพี่น้อง เมื่อทอดกินพี่น้องเอ้ยผู้ใด เคยกินลองเด้อพี่น้องเด้อ พออีกแล้ว ใส่ นี่ได้อีกแล้วพี่น้อง นี่ได้อีกแล้ว แมงกุจี พ่อตัวแก่ได้พี่น้องตัวอ่อนเป็น งูทันพ่อ อีกแล้วพี่น้องตัวอ่อนเพิ่น นี่ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ในก้อนนี้ว่ากี่นี่ เกือบปะแล้วเนาะ นี่ตัวอ่อนพี่น้อง นี่ อิตาเลียนน้อยพี่น้องเอ้ยโอ้หน้าตาเพิ่น ภาษาทางบ้านข่อยก็สิแม่นแมงคามเนี่ยพี่น้องเพิ่นฮ้องแมงคาม แมงคาม นี่หน้าตาเพิ่นพี่น้องตัวอ่อนเพิ่น ลุงก็มาหาเป็นประจำแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิอยู่ในกองขี้งัวแห้งขี้พุ่นแห้งอย่างซี้นะพี่น้อง หรือว่าต้นปาล์มตายนี่แหละพี่น้องเพิ่นมักอยู่ นอนพวกนี้เนี่ยลุงเคยมาเจาะเทื่อนึงเลยแหละพี่น้อง ได้เต็มกระปุกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะถอกให้เบิ่งพี่น้อง ว่าหน้าตาเพิ่นเป็นแบบไร
โอ้ย ฉีกออกดอกกว่า จับขาฉีกออกอย่าไปดึงให้เดี๋ยวมันเสีย โดนหมด
แกะเบิ่งพี่น้อง นี่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ถอดลงให้เบิ่ง เนื้อหลายอยู่เลยพี่น้อง นี่ เต็มใบตองพี่น้องเอ้ย เต็มกินเถอะแค่ออกเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้เหนียว โอ้โหแตกกันมีพี่น้อง นี่ บ่ใกล้ๆพี่น้อง นี่ มีตัวอ้วนพี่น้องเอ้ย พอได้ขวบไปแล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ย กัดก็ห่อนๆพี่น้อง เดี๋ยวลุงจะใส่กวดไม้พี่น้องเอ้ย เอาปิดขามันตัวนี้
เอาไปคอดตัวเขากินเห็นนั่น มันมีตัวตายวางไว้อยู่ตัวนึง
ไม่กล้าฆ่ามันบ่
ข้างนั่น
แมง บางคนก็จะเอิ้นแมงข้ามพี่น้อง แต่บ้านข่อยบางคนก็จะเอิ้นแมงกอก แต่แบบนี้เขาเอิ้นแมงกอกพี่น้อง นี่ตัวเพิ่นแบบนี้ แมงกอกนั่นแหละพี่น้อง ถ้าเป็นแมงคามมันจะเป็น งูโค้งพี่น้องเป็นเขายาวนะพี่น้อง บ้านข่อยสิเอิ้นแมงคาม แต่เป็นเขาสั่นๆจังซี่ บ้านข่อยส่วนใหญ่สิเอิ้นแมงกอกพี่น้องเอ้ยนี่ แมงกอก น้ำบ้านนอกบ้านนาก็สิมัก เพิ่นสิมักอยู่ในต้นกอกแหละพี่น้องน้ำหากกอกนะพี่น้องเป็นขวยอยู่หากกอกไปหาขุดเอายามนี้แหละพี่น้องเอ้ยยามแดงจังซี่แหละ พากันไปหาขุดเอาอยู่หากกอกพี่น้อง แต่ว่าที่ลุงเอานี่คืออยู่น้ำกอกขี้ควายแห้งนี่แหละพี่น้อง <laughs> กอกขี้ควายแห้งลุงไปขุดเอามาพี่น้องเอ้ย ตัวอ่อนเพิ่น หน้าตาของตัวอ่อนมันก็สิ น่ารักน่ารักจังซี่แหละพี่น้อง ตัวอ่อนเพิ่นพี่น้อง เห็นบ่นี่ ตาเพิ่นพี่น้อง มันคักเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ขุดเมื่อตอนลูกพี่น้องเอ้ย ลูกหลานข่อยเพิ่นมากิน เพิ่นมากินกับข้าวพี่น้องได้ตัวหนึงเพิ่นก็กินกับข้าวอิ่มหมดแล้ว ปึ๊บ เครื่องกวดประมาณ40กว่าตัวพี่น้อง40กว่าตัว จะได้เติบอยู่ ตรงเสียมีดปาดก่อนพี่น้องปาดเพื่อ ให้มันห้อนให้เพิ่นหายใจพี่น้อง ให้อากาศเข้าไป ถ้าเราบ่ปาดมันสิทำให้มันสิตายพี่น้อง นี่ปาดให้ลมเข้า ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พอแล้วพี่น้องสิเมื่อขัวให้ลูกกินก่อนพี่น้องเอ้ย